ถ้าเราสำคัญกับเขาจริงๆนะครับ เขาจะพยายามรักษาเราไว้เองนะครับ ถ้าเราสำคัญกับเขาจริงๆ เขาจะพยายามรักษาเราไว้เอง การที่เรานั้นโดนทิ้งไปนั้นนะ ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่สำคัญหรอกนะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่สำคัญมากๆเลยแหละ ถ้าหากเราเจอคนที่ดี แต่เพราะว่าเราต้องมาเจอกับคนที่ไม่รู้จักพอต่อให้เราดีแค่ไหนสักพัก พวกนี้ก็จะมองว่าเราไม่สำคัญอยู่ดีนะครับ เพราะว่าพวกเขาไม่รู้จักพอครับ การที่เราไปพลาดรักกับคนแบบนั้นนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดอย่างมากครับ อย่าลืมว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาไม่มีวันหยุดความไม่รู้จักพอของพวกเขาได้นะ ถ้าเขาได้แบบนี้สักพักเขาก็อยากได้อะไรใหม่ๆ ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะครับ การที่เขาทิ้งไปไม่ใช่ว่าเราไม่มีคุณค่าหรือว่าไม่สำคัญเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคนที่เราอยากให้เห็นความ อยากให้เห็นเราสำคัญหรือว่าเรามีคุณค่านั้นเนี่ยเขาไม่เคยมองจุดจุดนี้ของเราด้วยซ้ำนะ คนพวกนี้มักจะเห็นแก่ความสำคัญของตัวเองครับ เห็นคุณค่าของตัวเองทั้งๆที่มันไม่ได้มีเลยนะ แต่กลับมองไม่เห็นความสำคัญของคุณค่าของคนอื่นนะครับ หากเราไปรักคนแบบนี้ขอให้ถอยออกมาจะดีกว่าครับนะฮะถอยออกมาก่อนนะที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะ เพราะว่าต่อให้คุณทำดีกับคนพวกนี้มากแค่ไหนครับ พวกเขาก็จะไม่มีวันพึงพอใจเลยเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเขาเป็นพวกที่ไม่รู้จักพอครับ สิ่งใดสำคัญกับเราฮะ เราจะทำทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้เองเช่นนั้นครับ กับเราสำคัญจริงคนที่รักเราเขาก็จะพยายามรักษาเราไว้เองเช่นกันนะครับ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับจะได้พบกับผู้ชายดีสักคนไม่จำเป็นที่เธอจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เพียงพอ เพราะเมื่อใดที่ผู้หญิงมีความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะพึ่งพาตัวเองได้ เมื่อนั้นก็แปลว่าเธอไม่เคยพบเจอผู้ชายดีๆเลย แม้แต่คนเดียวนะ เธอจงจดจำไว้นะการเลือกชีวิตคู่นั้นเนี่ย ไม่มีเงื่อนไขอื่นๆใดนอกเสียจากเลือกคนที่เขารักเธอไม่ว่าเขาจะมีเงินมากมายเพียงไร จะมีความสามารถเพียงไร จะหล่อปานใด จะพูดเก่งยังไง จะฉลาดสักเท่าไหร่ จะกตัญญูอย่างไร ชอบช่วยเหลือผู้อื่นสักแค่ไหน เขาไม่รักเธอจะมีประโยชน์อันใดล่ะครับ จิตแพทย์ได้กล่าวไว้ว่าต่อให้เธอรักผู้ชายคนนั้นมากแค่ไหน จุดเริ่มต้นของความรักเริ่มจากผู้ชาย ถ้าชายคนนั้นไม่ได้รักเธอเสียนะ ไม่ได้รักเธอเสียเขาไปคือความคุ้มค่ากว่านะ ไม่มีคู่อาจเงียบเหงาบ้างครับ แต่เราสามารถมี แต่นะแต่เราสามารถมีความสุขได้นะเธอสามารถเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกได้นะเธอสามารถพูดคุยกับผู้ชายได้ทุกเพศทุกวัยอย่างสบายใจเธอสามารถเลือก กลับบ้านหรือว่าเดินทางไปห้างหลังเลิกงานได้ด้วยตัวคนเดียวนะความเหงาตอนโสดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิดหรอกครับที่น่ากลัวที่สุดก็คือเมื่อมีคู่ชีวิตแต่เธอกลับรู้สึกเหงาต่างหากฉะนั้นวันนี้นะครับ ลองสำรวจคู่ของตัวเองดูนะคุณพ่อท่านหนึ่ง ได้เตือนสติลูกสาวนะของเขาว่าคนบางคนเหมาะสมกับลูกแต่เขาไม่รัก ลูกคนบางคนรักลูกเขา ไม่เหมาะสมถ้าอยากจะรู้ว่าเขารักลูกหรือเปล่านั้นอย่าใช้หูฟังแต่จงใช้ตามองดูว่าเขาทุ่มเทต่อลูกเพียงใดถ้าอยากรู้ว่าเหมาะสมหรือเปล่านั้นอย่าตัดสินว่าเพราะเขามีอะไรแต่จงตัดสินจากรอยยิ้มของลูกและน้ำตาที่ต้องหลั่งไปเพราะเขาคนที่ทำให้ลูกร้องไห้อยู่เสมอต่อให้เพียบพร้อมสักแค่ไหนก็อย่าได้ฝากชีวิตไว้เพราะ คนที่ทำให้ลูกยิ้มได้ถึงฐานะจะยากจนเพียงไรมันก็คุ้มค่าที่เราจะฝากชีวิตไว้กับเขาถ้าเขาคนนั้นทำให้คุณยิ้มได้และมีความสุขในทุกๆวัน ฉะนั้นวันนี้ลองสำรวจคู่ของคุณดูครับถ้าเกิดว่าคู่ของคุณทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวันมีรอยยิ้มในทุกๆวันนั่นคือคุณโชคดีแล้วแต่ถ้าคู่ของคุณเนี่ยทำให้คุณร้องไห้ในทุกๆวันทำให้คุณคิดมากในทุกวันบางทีการอยู่เป็นโสดก็สบายใจกว่าครับ